คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้ก็มาดึกหน่อยนะทุกคน ก็ไปธนาคารมาเนาะทั้งวันเลยไปเอาตังค์กับเขาหน่อยละกัน อ่ะก็มากันหน้าเกม Lucky Neko นะทุกคนไม่ได้มาในช่วงเวลา Jackpot Time นะแต่ว่าถ้าใครสนใจอยากเข้ากลุ่มก็ เหมือนเดิมค่ะทุกคน คอมเมนต์แรกนะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยนะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนก็วันนี้นะจัดมาทุน หนึ่งพัน บาทเลยนะมาซื้อฟรีเลยโดยเฉพาะ หลังจากที่เล่นไปหลายวันเลยนะทุกคนก็คือ โคตรเกลือบอกเลยแมว จริงๆมันก็จ่ายแหละทุกคนแต่ว่ามัน ไม่ได้จ่ายใน อ่ะ มันไม่ได้จ่ายเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบว่าที่เราพอใจอะเออ มันจ่ายน้อยมากนะถึงแม้จะเข้าฟรีก็เถอะจ่ายอยู่ประมาณสองสามร้อยอะทุกคนโอ้โห ไม่ไหว วันนี้ก็เหมือนได้เป็นการพักช่วงมันไปนะทุกคนเป็นการพักไปในตัวเอ๊ะเออ ห้าร้อยโอเค อ่ะ จบเจ็ดร้อยหกสิบเหลือห้าหมุนนะทุกคน ถือว่ามาดีนะ ไม่ขาดทุนแล้วก็ได้กำไร อือหือจัดมาดอกสุดท้าย เออ เคดี เจ อ่ะจบ สามหกเจ็ดนะ ก็ จบแล้วนะหนึ่งหมุน จริงๆก็ควรเลิกได้แล้วนะทุกคนเพราะเราได้กำไรแล้วเนาะ แต่ว่า เราเอาไงดีวะ ปรับเบ็ดดีไหม ไม่ดีกว่า อ่ะซื้อฟรีต่อเลยนะทุกคน ไป ถ้า ถ้ารอบนี้ อ่า ไม่ได้ หรือว่าขาดทุนนะ ก็เลิกดีกว่านะทุกคน อย่างน้อยก็เรา <laughs> มันก็ยังไงยังไงอยู่นะทุกคน ตังค์ต้องพันหนึ่งอ่ะ เสียดาย คือได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละนะ รอบเนี้ย ถ้ามันไม่ได้กำไรอ่ะ โอ้โห โอ้โห อื้อหือ ไม่ต่อด้วย อุ้ย ห้า ทุกคน ไอ้เหี้ย พันเจ็ด สิบไปดิ เอ้ย คิวต่อ เอ้า scatter ฟรีในฟรี ไป ไปลูกสวย <laughs> อ้า บวกไปอีกสิบหมุนนะทุกคน เออ ถือว่า <laughs> ถือว่ามันไม่อยากให้เราเลิกว่ะ เดี๋ยวต้องลองซื้อต่อนะทุกคน อ่ะ สองพันแปด เดี๋ยวถ้าจบฟรีนี้ก็เดี๋ยวลองซื้อต่อเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง ขอห้าพันไป เนี่ย ยี่สิบฟรีเนี่ย ขอห้าพัน อือหือ เก็บแต่ตัวคูณ อือหือ โอ้โห เกิน ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอชาด โอ้โห อ่ะ ทุกคนก็เหมือนที่พูดนะทุกคนซื้อต่อไปเลย จัดไปซื้อตะเบ็ดแปดนี่แหละ เฮ้ย มา รอบนี้ขอดีๆหน่อย โอ้โห ว้าว โอ้โห ว้าว อ่ะ ซูชิ เออ อื้อหือ เกือบ เกือบแล้ว เกือบเข้าฟรีในฟรีแล้ว เหลือสิบห้าบาท สามร้อยยี่สิบสามบาท เหลือสิบห้าบาทก็จะได้ทุนคืนนะทุกคนอ่ะกูขอแค่สิบห้าบาททุนคืนก็พอ อื้อหือ มา โอ้โหเฮีย สิบห้าบาท เฮ้ย จัดต่อเลยนะทุกคน อ่ะ มา ก็เมื่อกี้ขาดทุนไปสิบห้าบาทเนาะ ก็ไม่เป็นไร ถือว่านิดเดียว อื้อหือ ข้าวปั้น อืม ถือว่า อ่ะ ได้อยู่ จะได้ทุนคืนป่ะวะเนี่ยกู เหลือสามหมุน โอ้โห อ่ะ ขาดทุนอีกแล้วนะทุกคน ห้าร้อยสามสิบเก้าบาท รอบนี้ขอ ขอเลย สองรอบแล้วนะ ขาดทุน เขาปั้น เจ ไอ้เหี้ย อ่ะ มา <laughs> มากูขอ เหี้ยเลย โอ้โห อ่ะ ได้นะทุกคนมาแล้ว ฟรีในฟรีอีกแล้วนะทุกคน บวกไปอีกสิบเป็นสิบห้า แต่ตอนนี้ยังได้อยู่ร้อยสิบบาทนะทุกคน โอ้โห เอ อุ้ย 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 อ่ะยังได้ลุ้นนะทุกคนไอ้เหี้ย สามสิบไหม โอ้โห ยัง ยังไม่ลงให้กู อื้อหือ เจ็ดร้อย ก็ยังดีที่ไม่ขาดทุน แต่เอาจริงๆยี่สิบหมุนมันก็ ต้องได้เยอะกว่านี้ดิวะ ดูดิ เก็บแต่ตัวคูณ เออ มันต้องงี้ดิ รอบสุดท้าย โอ้โห ว้าว อ่ะ ยังดีนะได้กำไรมาพันหนึ่งเนาะ ก็ ขออีกรอบหนึ่งนะทุกคน พอแล้วนะ ครั้งสุดท้ายแหละ ถือว่าเราได้กำไรมาพอสมควรแล้วนะทุกคน ก็ได้มาห้าพันกว่าแล้วเนาะ อื้อหือ อื้อหือ เจ เค ไหม อื้อหือ โอ้โห รอบนี้ขาดทุนแน่เลย เค ไอ้เหี้ย คิวช่องหนึ่ง อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห โอ้โห คูณสิบสอง ได้อยู่สามร้อย สามร้อยสี่สิบเก้าบาท ไอ้เหี้ย ก็อาไม่เป็นไรนะทุกคน ตอนนี้เราก็มีห้าพันห้าเนาะ ก็ยังดีนะที่ อ่า มันยังไปได้ต่อนะทุกคน บางทีซื้อมันก็เกลือแล้วก็ไปไม่ได้ต่อแล้วก็หมดตูดก็มีนะ เราก็ ยังถือว่าโชคดีนะที่มันยังให้อยู่เนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เจอกันคลิปหน้าอ้อแล้วก็สำหรับใครที่ชอบนะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย